こんにちは、私たちは Kodomo IT です。こんにちは、ไอรินです。
こんにちは、マーキーです。
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง Kodomo IT ค่ะหนูไอริน
เนอะมากี
วันนี้
วันนี้
เราจะมาที่ทำที่คั่นหนังสือกันนะคะ ไปเริ่มทำกันเลย เราจะมาทำที่คั่นหนังสือจากไม้ไอติมกัน ตัวตกแต่งไอรินได้ตกแต่งด้วยเม็ดบีด หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้ตกแต่งด้วยเม็ดบีด สามารถเอาอื่นมาตกแต่งก็ได้นะคะ
เมื่อกี้ได้ทาสีไม้ไอติมไว้แล้ว เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ และตอนนี้จะมาตกแต่งที่ไม้ไอติมกัน ไปเริ่มเลย
ตกแต่งเลย
สีนี้ที่ทำลายอะไรอ่ะ
ลายใบไม้เมื่อกี้จะทำลายอะไรเหรอ
เป็นขีดขีด
อืม โอเค เอาสีของพี่ลินไหม
ไม่เอา
ชึบ ถ้าขีดแบบนี้เรามันม้าลายจัง
ไม่เหมือน
เหมือน
คนละสี
ม้าลายกายล่าง แต่ที่ปิดได้พระอาทิตย์นี่เมื่อกี้ ถ้าไม่ใช่ม้าลายอาจจะเป็นเสือกายร่างก็ได้
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ทั้งหมด
นี่คืออะไร
คือลายเส้น
ไม่ใช่ก้อนเมฆกายร่างสีฟ้า เมื่อกี้เอาเท้าไปก่อนเหรอ
ถ้าไปก่อน
พี่ไม่ได้ทา
ถ้าปิดตรงนี้ตรงนี้มันก็ไม่เห็นลายสิ
มันอาจจะเพลมๆออกมาสักจิตนึงก็ได้นะ โอเค เฮ้ยเก่งเหมือนก้อนเมฆเลย
อือฮึ เอาลองทาไปเลย
เช็ดก็ชู ไปยืมชูหน่อยนะ
โอเค ไม่ได้เรียกว่ายืมต้องเรียกว่าขอ
เฮ้ยคืนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เมื่อกี้ทำสีเข้มขึ้นเหรอ
ย้ำให้มันมีสีบางตรงมันไม่ตก
อืม ตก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 
เก็บรายละเอียด ขอน้ำหน่อย ได้
อันนี้
ทิชชู่
ชูอยู่นี่ ชุบ ตกแต่ง มากี้เสร็จยังเดี๋ยวเราจะได้ติดต่อกัน
ยังใกล้เสร็จแล้ว
ระหว่างรอมากี้ก็ตกแต่งชิดนึง
ไม่เป็นไร เสร็จแล้ว
ชิดนึงชิดนึง โอเคเสร็จแล้ว
แล้วให้แห้งก่อน
เฮ้ย
พวกกันยังล้างไม่สะ
นี่ค่ะ
แห้งแล้วเหรอ แล้ว รอให้แห้งแล้วค่อยติดกาว
อืม
แห้ง
โอเค มาเป็นเส้นเลยเดี๋ยวต้อง ถ้าแห้งเราจะต้องดึงออก
ยังไม่แห้งอ่ะ
ติดได้แล้ว
โอเค
ข้างนี้
โอเค
มาขึ้นเลย
อะ
ได้เลย
เป็นเส้นเลย
ดูตรงนี้
ได้ไหม
ระวังนะ
เก็บรายละเอียด
นี่
โอเคไหม
ใหญ่เต็มเลย
เสร็จแล้วนะคะกับการที่เราทำที่คั่นหนังสือ เสร็จไปแล้วนะคะที่เราทำที่คั่นหนังสือของพวกเรา เหมือนกระทาเซรามูนเลย
ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเคียวสเกเตไว้พบกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายโอเคเตไว้พบกันใหม่นะคะ
โอมเพียง
เพียง